ที่ต้องทำงานรับค่าจ้างเป็นรายวัน หรือขายอาหารเขาบอกว่าร้านอาหารปันกัน ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้ กราบนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณเจ้าถ่ายทำให้เห็นว่าจริงๆชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้โดยเฉพาะพื้นที่3จังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่4อำเภอของกันไม่ได้ ใครก็เชื่อไปเหมือนกันบางคนเชื่อต้นไม้ก็จะกราบไหว้บูชาต้นไม้ ประเทศไทยศูนย์คนแสดงว่าสงขลาไม่มีแล้ววันนี้สงขลานี่ไม่มีมาหลายเดียว ก็คือท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วผมเองนับถือในส่วนที่ผมนับถือผมก็นับถือไปใครนับถือศาสนานิดหน่อยแสดงความคิดเห็นผมไม่เห็นด้วยผมว่าน่าจะสั้นคนบอกว่ายาวคนบอกน่าจะขาวคนบอกว่าน่าจะ มุสลิมเขาบอกว่า ให้รักผู้อื่นเหมือนรักตัวเองให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองฆ่าคนเพียงหนึ่งคนฆ่าคนทั้งโลกมันโทสุรศักดิ์เนี่ยต้องดูแลอยู่แล้ว นี่ทาง <coughs> พันโทนวนัทเนี่ยเขาก็
ปัจจุบันเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง การทำนิคมอุตสาหกรรมที่จะนะเนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีพวกไม่เห็นด้วย
ขัดแย้งกันเนี่ย ถ้าหากว่าได้มีโอกาสได้มาคุยกัน นะการที่เราได้ มาร่วมในกิจกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรม เล็กๆเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจัดเลี้ยง ทั้งสอง
โฆษณา น่ะก่อนลำ
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจนะ ดูกล้อง
หนึ่ง สอง สามเชิญครับ
ครับ ยื่นมือมาไม่ต้องจับ เอาพร้อมนะครับเชิญครับครับ ครับ เป็นกำลังใจนะมอบกำลังใจ
ไม่เป็นไรครับ นะครับ เอานะครับได้ไหมครับสวยไหม
ของกรมน ส่วนหน้าของสงขลาที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรม
ท่านต่อไป นะครับ เราจบภารกิจก็มันเป็นของเล็กๆน้อยๆอย่างที่ท่านรองว่า มันราคาไม่ได้แต่ว่า เรา ทุกคนก็บอกตรงว่าเราทำงานด้วยใจ ทำงานด้วยใจ เรา